ครับผมทดลองก่อนส่งครับจานแม่เหล็ก2เป็นงานเหรียญ4 2เอียวงานที่สร้างได้ก็สิมีคู่เอียว คู่2คู่5คู่6นะครับ2เอียว6 5 5เอียว6 2ชมครับ คู่เอียวก่อนเนาะเสร็จแล้วครับผม บัดนี้มาเป็นคู่6 4 2เอียวเนาะมาเป็นคู่6นะครับผม บัดนี้มาเป็น2เอี่ยว นะครับ2เอี่ยวครับ2เอี่ยวเฮาสิเอา6หาเลยก็ได้ครับแค่ซับเม็ดนะครับผมซับเม็ด นี่ครับ6หานะครับผมนี่เนาะ เฮาสิเอาเป็นหาเอี่ยวนะครับผมหาเอี่ยวหรือ6 2นะครับ6 2ก่อนอันดับแรก6 2นะครับ6 2นี่ครับ6 2นะครับเสร็จแล้วครับผมมาเป็น5เอี่ยวนะครับแค่ซับเม็ดนะครับผม5เอี่ยว นี่เนาะ5เอี่ยวครับ เห็นป่ะ เล่นดีนะครับผมหมุนมาเล่นทางนี้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่เนาะ คู่6ก่อนนะครับเห็นป่ะคู่6นะครับ ก็สิมาเป็น6 2นะครับผม เห็นว่า6 2นะครับเอาสิเอามาหาเอี่ยวก็ได้ครับหาเอี่ยวเขาก็มาส่งนี่เลยนะครับผมถอยลงมานะครับยก5เอี่ยว เอา6หาก่อนนะบ่ได้6หา6หา6หา เสร็จแล้วก็สิมาเป็น2เอี่ยว นี่เนาะ2เอี่ยวยับขึ้นมาทางนี้ก็จะเป็น6 2นะครับ6 2นะครับแม่นนะครับผม ชมครับ เนาะเป๊ะเป๊ะเลยเนาะ นะครับ สับเม็ดนะครับผม ออกคู่เดียวนะครับ หรือเขาจะฟันพื้นก็ได้นะครับผม นี่เนาะ นี่นะครับ ฟันพื้นต้องยกสูงนะครับ เลยไปนะครับ อันนี้เป็นคลื่นค่อนข้างที่สิพอดีครับผม เล่นหนาไล่ก็ได้นะครับผมสมมติว่าหนาไล่เขาจะฟันคู่หาขึ้นมาเลยนะครับผม คู่หาเขาจะตีเป็นพื้นก็ได้ครับ นี่เนาะ นะครับ ปั๊บ นะครับ ปั๊บ ปั๊บ ฟันคู่6นะครับ ครับ เล่นหน้าลายได้ สี่สองเอี่ยวได้นะครับผม สี่สองเอี่ยวนะครับผม ปั๊บ สับเม็ดนะครับผม คู่หกนะครับผม ย้ำมาทางนี้ก็จะเป็น 6-2 นะครับผม สับเม็ดมากก็จะเป็นห้าเอี่ยวนะครับผม ย้ำมาทางนี้ก็จะเป็น 6-5 6-5 กับสองเอี่ยวนะครับผม ประมาณนี้ครับผม